สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม มาอัปเดตสถานการณ์ครับผมหลังจากที่ ผ่านไป1อาทิตย์นะ7วันครับ เบิ่งถั่วดำที่ปลูกกันไว้ครับผมนี่ ออกต้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ สูงเท่าฝ่ามือหนึ่งแหละทางตั้งเนาะ เป็นแถวครับนู่น กลับเริ่มเห็นผลแล้วครับเริ่มจะเห็นผลแล้ว อีกจักหน่อยมันใหญ่กว่านี้มันก็สิงาม ดูสวยนะครับเป็นแถว ตอนนี้มันก็จะได้เห็นชัดปานใดเพราะว่ามันก็อยู่ใน ด้านใน <laughs> ล้านหญ้า อยู่แก้มหญ้าอยู่มันอยู่แก้มหญ้าอยู่ครับหญ้ากับหญ้าตายแล้วแต่ว่าหญ้า ยัง สีใบทั่วยังบ่ทันได้ชัดเจนปานใดครับเพราะว่ามันยังใบน้อยอยู่เนาะ เห็นเป็นเล่าๆเป็น เงาๆอยู่ครับผม นี่ครับ บางหลุมก็ ยาวครับบางหลุมก็บ่เกิดเลยเพราะว่า มีหอยกินอีทากกิน ทากมันกัด นี่หอยมันกินครับหอยมันกัด เริ่มออกใบออกต้นแล้วครับผม งอกแล้วเกิดแล้วนี่ ครับเห็นเป็นเงาอยู่ครับเป็นแถวอยู่ ข้างจะปลูกข้างอีกน้อยเนาะ ปลูกข้างบันข้าวโพด เมืองทางนี้นะ7 มือครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งโซนนั้นเพิ่งใส่ได้4 มือครับอีกโซนหนึ่ง จุดตีกันนี่แหละแต่ว่ามันใส่มือแหลกบ่แล้วเนาะ มันเกิด หรือยังมันงอกหรือยัง ไม่งอกแล้วนี่ เกือบซ้ำกันเลยครับ เกือบจะเท่ากันเลยนี่ อันนี้ใส่ก่อน โอ้ยเหยียบซ้ำ นี่ครับตัวนี้กำลังงอกเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาครับนี่ กำลังจะโตกำลังจะโตเดี๋ยวสัก อีกสักหนึ่งสัปดาห์เราก็มาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งครับผม ว่ามันสิ เป็นแถวงามขนาดใดต้นใหญ่ขนาดใดเนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ติดตาม ว่าการปลูกถั่วดำของน้าส้นของผมนี่สิ ได้ผลบ่ครับผมเป็นการทดลองปลูกครั้งแรก ครับ ไม่เคยปลูกจักเทื่อ แต่คนใส่ห้างใส่ทีแบบนี้ผมก็ใส่ปันนี่แล้ว วันเกือบฟุตไปแล้วครับนู่นมันเกือบ50 เส้นผมว่าระยะห่างแต่ละหลุม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปหน่อยแล้วครับผมขอบคุณทุกๆการรับชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจครับผม ติดตามกันอีกรอบตอน1สัปดาห์ถัดไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ